กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ดำเนินโครงการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเป้าหมาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จังหวัดมุกดาหารเป็นพื้นที่ที่มีชายแดนติดกับสปป.ลาว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดเป้าหมายทิศทางในการดำเนินแผนงานโครงการโดยยึดในหลักการประกาศของจังหวัด ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มอาชีพให้มากที่สุด ผมก็ได้มอบหมายให้พันโทธัญวิสิทธิ์หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินงานในการวิเคราะห์ข้อมูลองค์ประกอบต่างๆ เพื่อตกลงใจนำโครงการไปสู่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เกิดประโยชน์บรรลุตามวัตถุประสงค์และตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในการช่วยเหลือประชาชนและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาส
สำนักงานเกษตรอำเภอหว้านใหญ่นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากกรมนจังหวัดมุกดาหาร นะครับเพื่อจะมาร่วมนะครับในเรื่องการบูรณาการ งาน โดยเฉพาะงานโครงการพระราชดำริ นะครับซึ่ง ลงมาลงที่กลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้าน <coughs> นาดีโคกสวัสดนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็มีส่วนร่วมในเรื่องการส่งเสริมอาชีพ ฉะนั้นนะครับเพื่อเป็นการพัฒนานะครับกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านนาดีโคกสวัสดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางกรมนจังหวัดมุกดาหารมาต่อยอดนะครับมาช่วยกันทำงานมาช่วยกัน ส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่มนี้นะครับมีอาชีพเพิ่มขึ้นเป้าหมายสูงสุดก็คือเกษตรกรมีรายได้เพิ่มนะครับความเป็นอยู่ที่ดี นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอหว้านใหญ่นะครับก็ ยินดีนะครับที่จะทำงานร่วมแล้วก็มีการบูรณาการกันตลอดไปนะครับ
ขอบคุณนะครับท่านหน่วยงานของกรมน จังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้เข้ามาร่วมนะครับให้ความรู้อบรมต่อยอดนะครับโครงการพระราชดำริ ของหมู่บ้านเรานะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรนะครับกลุ่มอาชีพนะครับเกษตรอินทรีย์ของบ้านโคกสวัสดิ์เรานะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายที่รับการอบรมนะครับได้ความรู้ จากหน่วยงาน นะครับในวันนี้ก็ขอบคุณกรมนนะครับที่ นำโครงการดีๆนะครับเข้าสู่หมู่บ้านชุมชนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทางหน่วยงานกรมน นะครับ ที่ได้นำโครงการดีๆนำ แนวทางพระราชดำริ มาส่งเสริม ให้ทางกลุ่มครับมีช่องทาง ที่จะเพิ่มมูลค่า ของสินค้าเกษตร พ่อหลวงรเก้ายังคงสถิตอยู่ในใจของประสบนิกรของพระองค์ทุกคนนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา พันเอกวิระสอนถม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ฝ่ายทหาร มอบหมายให้พันโท Thanwapisit Jirakrittiphasakul หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผน กลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ดำเนินโครงการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเป้าหมาย ณ ศูนย์เรียนรู้ ตำบลป่งขาม อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร โดยนายสมใจผลประสาท เกษตรอำเภอหว้านใหญ่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และผู้แทนส่วนราชการ ผู้นำชุมชน รวมทั้งผู้เข้ารับการอบรมกลุ่มอาชีพด้านการเกษตร ข้าว จำนวน สามสิบ คน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำศาสตร์พระราชาอันประกอบด้วย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลักการทรงงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ขยายผลไปสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย ให้มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งผลสุดท้ายของการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ จะนำไปสู่การเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ การดำเนินการขยายผลโครงการออกไปในวงกว้าง อย่างเป็นรูปธรรม ประชาชนได้รับความรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจนเชี่ยวชาญ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังคนรุ่นต่อๆไป ให้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
กลุ่มอาชีพบ้านนาดีโคกสวาท